ร่องน้ำที่2นะครับตำบลสีถ้อย2ร่องน้ำที่3นะครับตำบลบ้านเหล่า ร่องน้ำที่4นะครับตำบลป่าแฝกนะครับ ก็ไปรอที่จุดปล่อยตัวได้เลยนะครับผม ขณะนี้นะครับทั้ง4ทีมนะครับ ก็ไปรอที่จุดปล่อยตัวแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณนักกีฬาเรือพายนะครับ พร้อมกับการปล่อยตัวนะครับ ไม่นานเกินรอนะครับการแข่งขันเรือพายนกยูง12 ฝีพายนะครับรอบชิงที่5ที่6ที่7ที่8นะครับ หนองเล็งทรายนะครับที่มีการเนรมิตในเรื่องของการแข่งขันเรือพายนกยูงนะครับ น่าจะเป็นเรือพายนกยูงแห่งเดียวของประเทศไทยนะใช่ไหมท่าน นายอำเภอ ใช่ไหมท่าน ท่านนายก แหม ครับที่สุดแล้ว
โอเคครับตอนนี้ครับมาดู รอบ ชิงอันดับที่5 6 7 8นะการแข่งขัน เรือยาว12ฝีพายครับหนองเล็งทรายอำเภอแม่ใจ4ทีม เจริญราษฎร์ สีถ้อย บ้านเรา ป่าแฝกครับ เจริญราษฎร์สีถ้อยบ้านเราป่าแฝกครับอัน ลองน้ำ1 2 3 4นะลองน้ำหนึ่งก็คือลองน้ำที่ใกล้ฟังที่สุดนะ นี่ เจริญราษฎร์สีถ้อยบ้านเราป่าแฝกครับ เจริญราษฎร์ สีถ้อย บ้านเรา ป่าแฝกครับอันดับ5 6 7 8จะเป็นน้องไผ่ มาดูครับ ตอนนี้ป้ายธงสีขาวขึ้นแล้วนะ
ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 นะครับ
รอสัญญาณจากกรรมการครับ
ดูไม้พายขยับ ดูไม้พายขยับท่านผู้ชม นะครับ มิฉะนั้น
ป่าแฝก บ้านเรา สีถ้อย เจริญราช ครับ ออกตัวแล้วครับสัญญาณครับ โอ้สีลำออกพร้อมกันแบบนี้นี่ดูอลังการแน่นอนครับ บ้านเราป่าแฝก บ้านเราป่าแฝก สีถ้อยเจริญราช เอาครับบ้านเราปุ่งขึ้นมาน้ำครับ ฝั่งนี้จะเป็นสีถ้อยขึ้นน้ำโอ้บ้านเราปุ่ง ลองน้ำที่3ครับบ้านเราครับ อันดับที่5บ้านเราครับ เอาครับอันดับที่6อันดับที่6สีถ้อย อันดับที่7ป่าแฝกครับอันดับที่8เจริญราษฎร์ครับ
นี่เป็นการชิงที่5ที่6ที่7ที่8นะครับ รอบชิงที่5ที่6ที่7ที่8
โอเคครับผมเดี๋ยว เราจะไปดูรายการต่อไปครับจะเป็นการแข่งประเภท หัวใบไทยบอร์ดครับมี เรือ ประมงพื้นบ้าน2ฝีพายนะครับ ในรอบ ชิงชนะเลิศนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม